เก็บเร็วแบบฟาสแปดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้รถจอดอยู่ เบิ้งยังงามจ้ะเบิ้ง มามาชมเห็ดไฟจะคอยกระตาดี สองตะกร้าจะยังไม่ตัดขา ตัดเร็วๆ
Kaka, kaka.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้าทุกคน วันนี้ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วจ้าทุกคนจ้า อยู่ที่เมือง
In Nossebro.
ค่ะให้ชมบรรยากาศนะคะ กลางทุ่งนา <laughs> ชมบรรยากาศจ้า ที่จะพาไปป่าเก็บเห็ดนะจ๊ะ ป่าเยอะมากๆค่ะเมืองนี้
Där är majs.
อ๋อข้าวโพดนะคะ
Majs.
ป่าเยอะมากๆนะคะ เมืองนี้แต่ไม่รู้ ว่าจะโชคดีหรือเปล่านะจะมานบ่จ้าเนาะไปกันเลยจ้า ป่า ที่พามาป่าใหม่นะทุกคนป่าใหม่แล้วก็เมืองใหม่นะคะ นี่ ทุกคนแหกหมานจ้าแหกหมานกระตาให้จ้าทุกคนจ้า อย่างงามจ้ะทุกคน อุ้ย เบิ้ง เบิ้ง แหกหมานกระตาให้จ้า งามคักงามแน่ มาเก็บเลยจ้ะ เมื่อกี้ไอ้ลังโทรมาจากเลยสะดุด ไอ้ข่อยโทรมาเมื่อกี้ อืมแต่ขามันสั่นนะแต่นะ ขามันสั้น ขาสั้นนิดเดียว จะไว้ไปละ เนี่ย ไว้นี่จ้ะ จ้า เบิ้งกลุ่มนี้เบิ้งกลุ่มนี้งามงามจ้ะพี่น้อง ดอกง่ายจ้ะดอกใหญ่ดอกสวยเนี่ย เบิ้งจ้ะ อืม นี่ ดอกใหญ่ดอกสวยงาม แต่ป่าแห้งแห้งจ้ะสงสัยฝนบ่ค่อยตกมั้งเมืองนี่เนาะพี่น้องเนาะ สงสัยจ้ะ ป่าก็แห้งแห้ง ไอ้โทรมาตามเมื่อกี้แล้วบอกว่าแล้วพอเฮ็ดจ้ะ ให้ให้ไปเก็บนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเก็บพรุ่งนี้ไปเลยจ้ะ เปิด จ้ะเบิ้ง กลุ่มนี้ไหมเห็ดงามงามจ้ะ ไปไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ไป ไปต่อจ้า ไป นี่จ้ะ ป่าเป็นแบบนี้จ้ะนู่น พี่หลังโทรมาตามให้ไปเก็บนะจ๊ะ กลุ่มแกใหญ่สวยหรือเปล่าไปดูกันจ้ะ อุ้ยเห็ด ประเดิม ประเดิมให้
Batito, batito, head, head, head.
ปฏิโตเห็ดทุกคน
เร็ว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 
อายเจอกลุ่มใหญ่ มีแกออสมอ
Little bit.
ลิเตน นึกอุ้ยสวยจ้า งามค่ะจ้าทุกคนจ้าเบิ้ง นู่นนู่นไปนู่นไปนู่นไปนู่น ปาด
Där här med.
โอเคโอเค เยอะเยอะ
Alla.
เยอะเสียโอเคโอเคโอเค อุ้ย ดงเห็ดจ้าดงเห็ด ดงเห็ดมันปูเอาไว้ก่อนจ้าอันนี้ ปาด อันนี้แม่จ้ะ น้ำผูน้ำผู ขาตั้ง ขาแบบสั้นสาบลาบนะจ๊ะเนาะ อืม อันนี้น้อยโพดปลาขามไปเลยนะจ๊ะเนาะ น้อยเกินไปก็ขามไปเลย อีกกลุ่มหนึ่งอีก พออีกกลุ่มหนึ่งตรงนู่นอีกจากทุกคนจ้ะ เฮ้ย ไอ้บ่มีเวลาตัดขาให้ เบิ่งจ้ะ พี่หลังเขาชอบชอบไป ชอบไปเลาะจ้ะทุกคนจ้ะแกม่วนแก แกแกแกบอกว่าอัน ไปเลาะมันม่วนกว่าอัน มันกว่านั่งตัดขาเนาะจ้ะเนาะ บ่ยอมตัดขาให้จ้ะมันแต่ว่าเฮ็ดแห้งอยู่จ้ะบ่เป็นหยัง ที่ไปทำความสะอาดบ้าน วันพรุ่งนี้เป็นวัน ทำความสะอาดบ้านก็ได้เนาะ เดี๋ยว เห็ดไม่เปียกมันไม่ไม่ติดกันจ้ะดินบ่ติดกัน แล้วก็ปัดยากอยู่นั่นแหละแต่ว่า ทำง่ายได้ทุกคนมันไม่ ทำเวลาจ้ะ ถ้าเห็ดอยู่บ้านเราทำงานตอนไหนก็ได้นะทุกคนเนาะ ถ้าเห็ดอยู่ในป่าเราต้อง เห็ดนะ โพดโพ โพดโพจ้ะ ตะขานี่ จ้ะ เกิด สองกลุ่ม สองกลุ่มได้ครึ่งตะกร้าเลยจ้ะทุกคนจ้ะเบิ้ง นี่ ไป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 เอาอีกกลุ่มหนึ่งตรงนู้นจ้ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นนะ ทุกคน เดี๋ยวพามาต่อกลุ่มนี้ค่ะพี่หลังเจอไว้นะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะทุกคน อุ้ย นี่ งามอยู่จ้างามอยู่ งามอยู่จ้า นี่ ฟ้าสาวเลยนะจ๊ะเนาะ ฟ้าวแล้วจ้ะ คน อืม ดอกอ้อๆจ้ะ อืม มันตัวนี้เลยจ้ะ แฟดิแฟดิ จ้ะไปแล้วจ้ะทุกคนไปไป ไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ไป อู้ตรงนี้อีกค่ะทุกคน อู้ นี่เก็บ เยอะเลยเยอะเลยค่ะ น่ารัก น่ารักน่ารัก เก็บเร็วแบบฟาสแปดเลยค่ะทุกคนตอนนี้รถจอดอยู่ กลางถนน เก็บเร็วแบบฟาสแปดไปเลยเนาะ รีบมากเลยจ้ะ สองมือสามมือ โอ้ย นี่อีกจ้ะนี่ ไอ้ตุ้ง เข้ามาหน้าละ หน้าละ โอเค โก้ค่ะไปค่ะไปค่ะไป go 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 โอ้ยนี่นี่ค่ะทุกคนนี่ เปิดมาเจอเห็ดเลยค่ะทุกคนเก็บเลย อึบ มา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  ลงมาเก็บเลยเมื่อกี้เห็นตรงไหนนี่นี่นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้าทุกคน ไอายไปหาหมองจอดรถนะจ๊ะเนาะ จะบ่ได้ฟ้าวปันใดจ้ะ ปล่อยทิพย์ลงเก็บเห็ด <laughs> ให้แกอัน ไปหาหมองจอดรถจ้ะ ต้องต้องรีบเก็บเยอะเกิน ปาดเบิ่งจ้ะเบิ่งปาด มีคนเอาอันไม้มาจองเห็ดไว้ด้วยนี่จ้ะนี่ทิพย์คิดว่า มันอยู่ใต้ไหมใต้ไม้ด้วยจ้ะคนเดี๋ยวที่จะให้เบิ่ง โอ้ย เห็นบ่ คิดว่า คิดว่าเขาเอาไม้มาจองเห็ดไว้นี่ทุกคน เดี๋ยวทิพย์ให้ดูนะ เขาจองไว้ แต่เรามาเอาของเขาหรือเปล่าว้ายทุกคนเอ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะให้ดูดอกใหญ่แล้ว เขาเอาไม้มาทับเห็ดไว้จ้ะพี่พี่นะว้าย แล้วมา เขามาเจอนี่เขาจะเคืองมากเลยเนี่ย ทุกคนเอ๋ย เห็ดงามๆหน่อยเก็บงามๆจ้ะ เห็ดมันสวยต้องเก็บสวยๆจ้ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เปิดให้เบิ่งเด้อ เบิ่งเปิดให้เบิ่งจ้ะ ยิบ เห็ดสวยๆต้องเก็บสวยๆนี่จ้ะ ของไผ่วะ มันทับเห็ดไว้นี่จ้ะ แต่ค่อยก็ตาดีเด้อ เอานี่ มาเอาตรงนี้จ้ะ ค่อยตาดีเด้อนะ ตาดีพอเฮ็ดแท้ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวได้จ้ะเปิดให้ อืม ก็เอาไม้มาจองเห็ดไว้แต่ค่อยก็ตาดี เบิ่งจ้า งามคักจ้ะ ค่ะ มีอีกไหม ป้ากลุ่มเดียว เรื่องกระตาจ้ะ ไม่เจ้า เขาเอาไม้มาจองเห็ดไว้นี่จ้ะ นี่เป็นแพ้เป็นขบวนเห็ด เอาหรือเปล่า กระเทือนค่ะ เบิ่งเขาห้อยเอาเห็นบ่จ้ะเขามาพอแล้วเขาเอาไปแต่ดอกไง ตอนแรกที่เห็นดอกเนาะ ตรงนี้แหละจ้ะเนี่ยมีรอยเอาไปแล้วเห็นไหม ไปจ้าเบิ้งแต่ดอกยังไงงามๆจ้ะไปไปไปแลนจ้าแลน ฟังพุ่นมีบ่ ฝั่งโน้นมีไหม พาดเห็ดหมองนี่แม่จ้ะ อุ้ยดงเห็ดจ้าดงเห็ดหมองนี่ พี่หลังบอกเยอะเยอะเจอตรงไหนพี่ เจอตรงไหน มิเกะ
Var var det jag såg dem?
เอเดเซีย
Ja, kolla här, det var någonstans.
ว้า
Fina yellow under.
อุ่นเด้อ
Mm. Mm.
ทุกคนดู ที่มองไม่เห็น แกมองเห็นได้ไงวะ อยู่ด้านใต้ ขับรถมานะแกสายตาดีมาก ยูจะสตูระโอ้ทุกคนยังสวยจ้ะยังสวยเบิ้งเบิ้งยังงามจ้ะเบิ้งเปิด เก็บเลยจ้ะงามคักงามคัก เก็บเลย
Jag såg dem.
ฮะ
Bra, jag såg.
เยอะ ตู้ระ จะสตูระ เบิ้งจ้ะ โอ้ยหยา หยาก็มาบัง อย่างงาม กลุ่มนี้ทุกคนเอ้ย งามคักเจ้าเบิ้ง นั่น ตาดี มองเห็นอยู่ใต้ ใต้ ใต้ต้นไหนนี้ยังเห็นอยู่จ้ะ ที่ไม่เห็นนะทุกคน แกขับรถด้วยมองด้วย ที่มองอีกฝั่งหนึ่งเนาะ มองสอง สองริมฝั่งมองคนละริมค่ะ ถนนสองริม ริมทางสองทางจ้ะ มองเอาคนละทาง คนละด้าน นี่เป็นฝั่งของพี่หลังจ้ะ เบิงทุกคนเอ้ยงามคักงามปวดงามปู เบิ่งอันนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยว ตึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวมันดอกแตก ค่อยๆเก็บได้จ้ะ เดี๋ยวดอกแตก จ้ะ เออ เห็ดเดี๋ยว เปิดให้เบิ่งจ้ะ นี่ อืม นะคะ อืม งามจ้ะ อุ้ย ไปพอแล้วจ้ะนั่น พอแล้วเออเห็นไหม แล่นเก็บแป๊บเดียวจ้ะ แล่นเก็บแป๊บเดียว ใกล้จะเต็มแล้วไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะ ไป โอ้ยเห็ดไหม เกิดขึ้นริมทาง ว้ามันอยู่ใต้ต้นอันนี้อ้ายก็เห็น เงือดไหล อ้ายนี่นี่นี่ทุกคน ที่ไปได้ยางไปใส่เด้อทุกคนเบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยว หมุนกล้องกัน นี่จ้ะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะ อยู่ใต้หญ้าต่อ ตัวตรงนี้งามจ้ะจ้ะ เปิดดงเห็ด ดงเห็ดดงเห็ด นี่จ้ะ ไป ไปต่อจ้ะ เปิด อยู่ด้านใต้อายมองเห็นเซย ไปต่อ ตรงโน้นอีกนิดนึง Inte ta den eller? Mycket den.
Vilken?
Den. Den.
Jag är inte så.
Det.
Ja, de var små, va?
Små men โอ้มิเกะมิเกะอินตาสมออุ้ย โอ้ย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  มิเกะ เออหวาน ว้าวทุกคนทุกคน นะ โอ้ย กลุ่มเห็ด ปวดโพเด้อเห็ดไหมนี่ไว้ก่อนเด้อจ้ะปล่อยผ่านเบิ้งเบิ้งเจ้ามาเบิ้งมือนี่ ปาดเห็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 ดเบิ้ง อู้ อู้ Du väntar och vi plocka nu. Och vänta lite.
Nej, inte vänta. Vad fan, de kommer, vi kommer inte komma tillbaka hit på en månad. Vi måste plocka.
เก็บเลยจ้ะอายว่าเก็บเอาเอา เลือกเอาตอนแรกที่ว่าเขารอวะรอถึงใดคนน่ะ เขาก็มาเก็บทุกมือ <laughs> คนอื่นก็มาเก็บทุกมือเอาเอาเฉพาะดอกง่ายๆจ้ะดอกพ่อเอาได้เนาะ ดอกพ่อเอาได้จ้ะป๊าดเห็ดนะ ปืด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 เห็ด ดอกนี้พอเอาได้ก็เอาไปเลย นี่จะมีห้อยคนเอาไปเลยเห็นบ่ สลับกันมาจ้ะสลับกันมา คนมาคนเข่าคนออกคนไป คนมาเอาเขาก็เลือกเอา
Oj, oj.
เจะจะมีแก
Mm.
La, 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 la. Mm, då hade du good luck idag i alla fall, älskling. Mm. Jättegod luck. Hitta bra skog.
นี่ yes go
Ja.
เอาไว้จงไว้จ้ะทุกคนจ้านี่ ใครจะมาเอาก็มาเอาจ้ะ มาต่อกลุ่มนี่จ้ะมาเลือกเอากลุ่มนี้ นี่ เพียบเลยจ้ะ พอแล้วจ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะได้เกือบเต็มตา ไปไปไปต่อจ้ะทุกคน เพชรเห็ด อุ้ย ไปไปไป โอ้ โอ้ยมือนี้แล่นเก็บเห็ดจนเมื่อยจ้ะ หิวข้าวแล้ว อู้ ไปเอซิงเต้น
Kom, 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 kom.
มีอะไรเหรอ ค่ะทุกคน ตรงนี้จอดรถได้แล้วเดินแบบสบายใจแล้วค่ะทุกคน มันมีที่ให้จอดรถนะ ไป ไปต่อจ้าทุกคนพายางจ้า ทุกคนมาต่อกลุ่มนี้จ้าทุกคน ปาด อุ้ยกลุ่มนี้ก็งามจ้า งามมามามา ต่อกลุ่มนี้จ้านู่นนู่นนู่น ว้าว ดงเห็ดตัวนี้ ดงเห็ดมันปูจ้ะทุกคนจ้า เฮ้ยงามจ้ะงาม เก็บเลยจ้ะเก็บเลย ลงขาได้จ้ะนะเจ้า ลงขา เบิ้งมือนี่จ้ะ คนจ้า เบิ้ง นี่เอานี่ เอานี่ ดอกมันบานแล้วใหญ่ๆ งามจ้ะ ขาเห็ด นี่จ้ามาเบิ่งเห็ดอยู่ในหลุมจ้างามคัก เห็ดเกิดในหลุมจ้ะทุกคนจ้า เบิ่ง โพดโพ ก็มีห้อยเก็บแล้วตั้งแต่มีคนไปหย่อนเอาเลยได้จันตอนมันน้อยเนาะ จ้ะ ตอนมันมันน้อยอยู่ ตอนเข้ามา ตั้งแต่จะเป็นน้อยๆอยู่จ้ะ ตอนเรามามันโตแล้วเราก็เก็บได้เลยเนาะ <laughs> เขามาหนาสิน้อยอยู่จ้ะตอนนั้น ก็หย่อนเอาโตง่ายไป มึงจ้ะ ง่ายเลยจ้ะ ที่ไม่รู้ว่าชื่อเมืองอะไรนะทุกคน เพราะว่าเราตะลอนทัวร์ ตะลอนทัวร์ไปเรื่อยๆจ้ะ บ่รู้มาถึงเมืองใดแล้วจ้ะ <laughs> ตะลอนทัวร์ขากลับจ้ะ จากไปเที่ยวเนาะเราไปเที่ยวกันที่เยินช้อปปิ้งทีนี้เราก็ตะลอนทัวร์ตอนขากลับเนี้ยจ้ะ ทิพย์ก็เลยไม่รู้ว่าเราอยู่เมืองอะไรต้องถามอาลังจะหูจัก นี่นี่นี่มาเอาดอกนี้จ้ะงั้น อุ๊บ คนขับนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เบิ่ง งามจ้ะงาม ไปไปไปต่อไปต่อกลุ่มนู่นจ้ะไปต่อกลุ่มนู่น อายเอิญแล้วไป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  เออมาต่อกลุ่มนี้จ้ะทุกคน เหลืองอลามจ้ะเหลืองอลาม สวยจ้ะสวย งามจ้ะ เฮ้ย เหลืองอลาม อืม อืมตายแล้วจ้ะทุกคน เนี่ย ไปด้วยจ้ะ ไปไปต่อจ้ะทุกคนจ้ะเอานี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปจ้ะ ไปต่อ อืม มีอีกไหม มันมันถ้าเห็น เห็นเห็ดแล้วมันค่ะจ้ะ มัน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  นี่จ้าทุกคนจ้ะ เกือบเต็มตาจ้ะทุกคน นู่นอีก แผนกตัดขาเราอู้งาน งานเยอะเลย <laughs> นี่ตัดขาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ ส่วนอันนี้ยังไม่ตัดขา สองตะกร้าจะยังไม่ตัดขา ตัดเร็วๆ
Kaka, kaka.
<laughs> แผนกตัดขาตัดเร็วๆ
Go, let's go.
อู้งาน
Va?
<laughs> วะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะทุกคน ไป
ขอบคุณที่รับชมครับ